Gold teeth sitting on the dash, she a rock star. Make your favorite singer wanna rap. Baby, la la, Lisa, can you teach me Japanese? I said hi, hi. That's my life, life, baby. I'm a rock star. Been on a mission, but I call me catch and kill. I'm stealing diamonds, make them chase me for the thrill. Been M I A, B K K, so pretty. Every city that I go's my city. Gold teeth sitting on the dash, she a rock star. Make your favorite singer wanna rap. Baby, la la, Lisa, can you teach me Japanese? I say hi, hi. That's my life, life, baby. I'm a rock star. I'm a rock star. I'm a rock star. It's that hype, hype, baby, make it hot, hot. Make a wish, babe. What you wanna do? Deep it down a big cities like I want to. It's a fast life, it's an attitude. Put it on the color, then tell me what to go through. Yes, yes, I can spend it. Yes, yes, no pretending tight dress. Always send it. Oh shit. Lisa rapping, been on a mission, but I call me catch and kill. I'm stealing diamonds, make them chase me for the thrill. Been M I A, B K K, so pretty. Every city that I go's my city. Gold teeth sitting on the dash, she a rock star. Make your favorite singer wanna rap. Baby, la la, Lisa, can you teach me Japanese? I said hi, hi. That's my life, life, baby. I'm a rock star. Gold teeth sitting on the dash, she a rock star. Make your favorite singer wanna rap. Baby, la la, Lisa, can you teach me Japanese? I said hi, hi. That's my life, life, baby. I'm a rock star. I'm a rock star. I'm a rock star. It's that hype, hype, baby, make it rock hard. I'm a rock star. I'm a rock star. It's that hype, hype, baby. I'm a rock star. It's that hype, hype, baby. I'm a rock star.
พี่พี่เชิญบนเวทีก่อนนะคะพี่พี่เชิญบนเวทีก่อนนะคะ
โอ้ย สุดแซ่บมากๆ เต้นกันแบบดุเดือดมากค่ะดุเดือดมาก
อ่า ถือโอกาสเดินลงเนียนเลยนะ โอเค อยู่ให้ขอบคุณก่อนสักเล็กน้อยอ่ะน้องมินมินกับครูมายืนตรงกลางนะคะ
อ่าหายใจก่อนลูกหายใจก่อนพึมพำพึมพำหายใจก่อนหายใจก่อน
อ่ะเดี๋ยวครูยืนตรงนู้นก็ได้โอเค
หายใจก่อนนะคะ เป็นไงบ้างคะ ไม่ใช่แค่ครูไมค์และน้องมินมินนะคะ พี่ๆคนอื่นก็คือ
พี่พี่
หอบแล้วยืนหอบแล้วด้วย ยืนหอบแล้วด้วยค่ะ
อ่าน้องมินมินคะลูกครูบูมขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะว่าความรู้สึกที่เรียนคลาสกับครูไมค์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกค่ะ แต่ว่าบางท่าก็ยาก แต่ว่าครูไมค์ ให้เทคนิค
บางท่าก็ยากอ๋อ
อ๋อให้เทคนิคบางท่าก็ยากแต่ก็ให้เทคนิคไงคะใช่ไหมคะ
เด็กๆไม่โกหกนะคะ
อ่า
แล้วเรียนมาตั้งแต่อายุกี่ขวบแล้วคะลูก
แปดขวบ
อุ๊ยแล้วตอนนี้พี่มิมิน
ตอนตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
เก้าสิบเอ็ดขวบ
โอ้โหเรียนด้วยกันมานานมาก
ก็คือมีพัฒนาการเรียนมานานมากแล้วจนแบบชอบเพลงนี้ของพี่ลิซ่าใช่ไหมคะลูก
ถูกต้อง ใช
เป็นเป็นน้องมินมินอยากโชว์เพลงนี้หรือว่าครูมาอยากให้โชว์คะ
่ เอาแล้วเอาตอบเลยเอาแล้วเอาแล้ว
อ้าวเลิกลากแล้วเลิกลากแล้ว
เลิกลากแล้ว
อยากโชว์เพลงนี้
อยากโชว์เพลงนี้ด้วย
อ๋อครูไมค์ก็เลยจัดเต็มนะคะก็เลยพาพี่ๆทีมทีม
จัดให้เลยโอ้โห
Revenger มามาด้วยอ่ะให้ครูไมค์พูดความรู้สึกสักนิดนึงค่ะลูก
มาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะก็น้องมินมินนะคะ พัฒนาตัวเองเร็วมาก เพราะว่าทำการบ้านส่งทุกวันนะคะ
ว้าว
อ่านอ่านคลิปมาเด็กๆคะไม่ต้องกลัวว่าตัวเองแบบจะเต้นเก่งหรือไม่เก่งนะคะ ถ้าเรามีความพยายามยังไงแล้วก็เก่งขึ้นแน่นอนนะคะ
ใช่ ขยัน
ใช่
ใช่ไหมคะฝึกฝน
โอ้ที่ที่ครูไมค์ที่ครูไมค์พูดว่าน้องมิมินทำการบ้านครูกิฟต์เป็นพยานได้ค่ะเพราะครูกิฟต์สอนน้องมิมินเหมือนกันส่งการบ้านทุกสัปดาห์เลยค่ะมีการบ้านตลอด
ว้าวสุดยอด สุดยอด เป็นคนที่มีวินัยมีวินัยในการซ้อมเต้นมาก
สอนอะไรไปมีการบ้านใช่ค่ะขยันมากฝึกฝนทุกรอบเลยที่แบบมีการบ้านให้เขาทำการบ้านมาดีมากค่ะ
โอเค โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณครูไม้น้องมินมินและพี่ๆทีม Revenger นะคะเต้นเก่งกันมากๆเลย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พักเหนื่อยนะคะ นั่งลงด้านนี้ได้เลยค่ะ
โอเค เอา
ขอบคุณ